ขอดูหน่อย เอออู้ ดูครับ ดูหัวน้ำหวานครับ ย่าอิจฉานี่ น้ำครับ สวัสดี FC อเมริกาโปนครับ
สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจ
วันนี้เรามาหาผึ้งหามิ้มกันนะครับผม วันนี้ออกจากบ้านมาไกลมากประมาณกิโล
โอ้40แล้วมั้ง
40กว่าโลแล้วครับผมเพิ่งมาเจอตัว กินเกสรครับเป็นดอกทองอุไรครับนี่ครับ
ตลอดเส้นทางเลย
ต่อเส้นทางเลยครับอยู่ข้างหลังผมเพียบเลยทุกคน ขี่มามันโอ้โหนานเหมือนกันกว่าจะเจอเดี๋ยวจะพาไปดูว่ารังอยู่ตรงไหนครับ มากินดอกทองอุไรหลายตัวแล้วฮะแต่เห็นบินฉาบในฝั่งนู้นครับ อาจจะอยู่ป่ายางก็ได้ นี่ครับดูดอกทองอุไรโอ้โหเต็มถนนเลยครับพื้นที่นี้ผมไม่เคยมานะครับกับพานมุมนะครับ ไม่เจอครับทุกคน โอ้ไม่มีเลยครับ นายไปไหนวะ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับ โอ้โห หายากจริงครับ พื้นที่แบบมันมีบ้านคนด้วยครับทุกคนมีแคมป์คนงานกรีดยางครับ ข้างหน้าผมก็เป็น ป่ายูคา
อ๋อเห็นแล้ว
โอเคครับเจอมิ้มรังหนึ่งครับผึ้งหลวงยังไม่เจอนะฮะ ครั้งแรกว่าจะไม่ตีแต่ดูแล้วปิดหัวน้ำไม่มิดทุกคน น้ำเต็มรังเลย โอ้เจ๋วเลยครับเดี๋ยวขอตีแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูข้างล่างครับ โอ้ดูหัวน้ำหวานทุกคนให้เต็มเอียดเลย โอ้ดอกทองไรครับเยอะเกสรเยอะครับ
ตัดแล้วก็สลัดเลย
โอเค ขอแพ็คใส่ถุงไว้นึงครับนี่ให้ดูหัวน้ำหวาน โอ้สนามครับ ไปต่อครับ โอ้ตามมา3 ปีครับทุกคน ครึ่งวันหมดไปกับไอ้รังเนี้ย โอ้ยโดนตัดไปแล้วทุกคนข้างบนมีรอยตัดหัวน้ำหวานครับ เฮ้ย บ้าเอ้ยโอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็ มาถึงอีกที่หนึ่ง โรจนะโคตรไกล100 กว่าโลแล้วมั้งเนี่ยพรานมุมพามาครับแวะนู่นแวะนี่ได้มีมารังเดียวครับ เหลือเจอพรานใหญ่เขาตัดหน้าไปหมดเลย พรานใหญ่เนี่ยมันแน่นอนจริงตัดหน้าไปหมดเลยครับ พื้นที่ไหนหน้ามี มันลอยแหวกหมดเลย ไม่เจอเลยครับ พรานมุมกำลังไปแล้ว นะครับ มา เดี๋ยวก็ไปหาดูดีกว่าว่าจะเจอไหม โอ้ย ออกมาตั้งแต่ประมาณ 7-8 โมงครับวันนี้บ่าย 3จะบ่าย 3แล้ว อยู่ไหม อ๋อ พรานมุมว่ายังอยู่ครับ มันจะขึ้นยังไง ขอดูนะครับสักครู่นะฮะ ข้างหน้านะครับ ดำๆ
ขึ้นได้ไหม
ไม่รู้ โอ้ย ตัวน้อยๆมันก็มาอยู่เนาะตำๆมันก็มาอยู่ อยู่ให้สิแตกยังสูงกันแต่ โอ้ เจอแล้วครับ หัวน้ำหวานน่าจะ10 โลได้ทุกคน โอ้ย เหนื่อย โอ้ย ความจริงพื้นที่มันเยอะนะทุกคนแต่วันพื้นที่มันก็เป็นพื้นที่เขตห่วงห้ามครับเข้าไม่ได้ ผึ้งหลวง กินดอกทองอุไรประมาณ ระยะประมาณ5 กิโลกินทุกต้นเลยทุกคน ดอกทองอุไรครับ แต่บางพื้นที่เข้าไม่ได้ น่าเสียดายครับไป ผมครบแป๊บนึงมันจะขึ้นได้หรือเปล่า โอเคครับผม เดี๋ยวแสงนิดนึง เตรียมการเสร็จแล้วเดี๋ยวจะปีนขึ้นไป พักเอาแรงแป๊บนึงครับ
ทีนี้เอาโยนไปรับได้ไหม ไฟดิ
โอ้รังแก่วู
ฮะ แก่แล้วเหรอ มีหัวไหมล่ะ ถ้าไม่มีก็ลงมา หัว มีไหม โอ้ล้างหมดแล้วน่ะ มีหัวน้ำหวานไหม ไม่มีเลยเมา
โอ้โห เฮ้ยทิ้งไง
ฮะ
ทิ้งลงไง
เออ
ขี่ครับทุกคนตอนนี้งานเตรียมการตีผึ้งครับ อีกรังหนึ่งรังแรกนะที่เราเจอนะครับที่โดนตัดหน้าครับ ครั้งแรกเราจะไม่ตีทุกคนแต่ เราไปได้ผึ้ง ร้างเราเลยไม่มีอะไรติดไม้ติดมือครับอย่าดราม่าเลยนะทุกคน พันใหญ่เขามาตัดหน้าเราเราขอตลบหลังเขาหน่อย <laughs> มันไม่มีอะไรติดไม้ติดมือเลยอ่ะ ได้รังไปกินสักนิดก็ยังดีครับขอครับหลังนี้ถือว่ากรณีพิเศษครับ เพราะว่าเดี๋ยวไว้ก็เดี๋ยวพรานใหญ่เขาก็มาตีกับหัวน้ำอีก เผื่อรอบสองเขาอาจจะเอารังไปด้วยก็ได้นะขอรังไปก่อนแล้วกันเนาะ มีหลายรังเลยผมว่าไม่ได้มีรังเดียวดอกบูตัวเยอะเป็นร้อยตัวขนาดนี้ ขอตั้งกล้องแป๊บนึง ระวังนะ
เนี่ยกันไกลหมด สงสัยจะไม่มีรังแล้วหรอ ดูก่อนว่ามีรังไหม
แต่ว่าไม่มีรังดิ
มีไหม โอ้ยมีอยู่ โอ้ เขาเอาตัวอ่อนไปหมดแล้วมั้งนั่น โอ้เมา ไม่มีตัวเลย
เฮ้ยอย่าว่าไป
ไม่มีเลยดู ไม่มีเลย
โอ้โห
เขาตัดตัวไปแล้วไป
เกินไปหัวหน้า
ไม่มีเหลือ
เกินไป <laughs> อะไรจะสวยขนาดนี้ ขอดับข้อมูลครับ โอเคทุกคน คนต่อยเหรอหรืออะไร ไม่โดนเนาะ อ่ะโอเคทุกคน วันแห่งวิปโยคไม่ได้อะไรเลย ได้มิ้มรังเดียว <laughs> ขี่รถ100 กว่าโลครับ โอ้ตายหัวหน้าก็เล่นตัดหน้าไปหมดเลยทุกคน มันตีตัดหน้าหมดเลย โอ้กลับมาดูเอ้ย
ไปกลับบ้าน
ลืมดูกุญแจเอกอันนี้รถเลย
อะไร
เอกใกล้ๆแต่ใกล้ๆตะกิงเอามันละเจอได้ป่ะโอเคทุกคน
นี่เอามาแล้ว เอากระเป๋ามา
เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับคลิปนี้ว่า เฟลสุดๆนะ <laughs> ไปถึงที่ไอ้รางที่มีอยู่ไม่มีใครตีด้านรางครับโอ้ยเซ็งเลยทุกคน
รู้เรื่อง
แก้วจบครับไม่ได้อะไรเลยแต่มิ้มรังเดียวครับ อ่ะโอเคไม่ว่ากันเนาะ มันไม่ได้จริงเนาะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ฝากติดตามกดไลค์แชร์ด้วยฮะ สวยยิบหาย <laughs> เคทุกคนขากลับบ้านครับ เจอเลยครับหลังนึงครับผมหลังมาเลยเลยทุกคน โอ้โห หัวน้ำแม่งโอ้โห โคตรใหญ่เลยทุกคน อันนี้พรานใหญ่เขาไม่เห็นครับ พรานใหญ่ตัดหน้าผมไปหมดเลย นะครับเดี๋ยวขอให้ดูฮะนี่ครับทุกคนอยู่ข้างทางครับ โอ้ดูหูน้ำหวาน สนอมครับทุกคนโอเคเดี๋ยวทำครบแป๊บนึงครับ เอาละครับพรานมุมไปเลยครับ ครบแล้ว ดูครับรังใหญ่ขนาดหัวน้ำหวานจะเป็นแบบไหน อ๋อ <laughs> อย่าโดนเย็นเย็น ครบดับครับ <laughs> โอ้ ตายตาย
กาบมะพร้าว
เจอกับมะพร้าวนี่อยู่หมัดเลยครับ ฮะ มาแล้ว โอ้ปิดตา ที่นี่ ปิดตาทุกคน โอ้ สนามครั้งนี้อะไรเอ้ยโอ้จะนับครั้งวะ โอ้ตือเปม อู้น้ำหวานครับ รังนี้ต้องจารึกนะฮะโอ้โหครบไม่ใหญ่เลยครับทุน
ทีนี้ครบ แบบอันตราย
ครบดับแล้วโอ้รังนี่คน รังไปแล้ว
ไหน
โอ้ ครบกระดับเอา <laughs> โอ้ได้แล้วนี่อยู่แล้วอยู่หมัดแล้ว โอ้ ขอดูหน่อย โอ้ ดูครับดูหัวน้ำหวานครับ ย่าอิจฉานี่ วาซาน เคลียร์ทางครับเคลียร์ตรงที่ จะเกาะ โอเค โอ้สนามครับ
จะตัดยังไงจำขนาดนี้
ใช้เวลานิดนึงครับคุณ โอ้ ไกลพานออกใหม่แล้วโอ้ น้ำหวานครับ โอ้มีติดที่นี่นิดนึงครับมาแล้วครับ
เอาเกลือ
โอ้ รอดมาได้ยังไง
หนักอึ้งหนักอึ้ง
โอ้แสงไม่ได้ครับ
เอากระเป๋าไป แก้วครับ
โอ้แก้วครับ โอ้สลัดแล้วครับ โอ้ถอดไปแล้วชุดหนึ่ง ข้างล่างน่าจะเป็นตัวผู้หรือเปล่า
รังเอาไว้ให้เขาไหม
เอาให้ไว้ให้เขาเนี่ย
ให้ไปแขวนหน่อย
ฮะ
เมาบ่เอาไปแขวน เอามาแพ็คหัว
โอ้ นี่ครับถุงนี้นะครับถุงใหญ่ครับ โอ้ มาด ไข่บึ้มนะครับ สุดยอดครับ อ่ะโอเคทุกคนตอนนี้ เจออีกหนึ่งรังนะครับขากลับบ้านครับมาตี หลังบ้านแฟนของพานมุมนะครับ รังใหญ่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีน้ำหวานไหมไม่สามารถเอาโทรศัพท์ขึ้นไปได้นะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่มีโกโปรนะ มีแค่โทรศัพท์นะครับเดี๋ยว ตั้งกล้องไว้ข้างล่างแล้วกัน มาดูกันข้างล่างครับว่าจะเป็นแบบไหน ถ้าดูแล้วหัวน้ำหวานอุ้มอยู่นะ ขอให้รังแก่ครับก็รอดูสักครู่ โอเค พร้อมยัง
โอ้อะไรหลุดอีกอะ
เกสรเกสร
โอ้ทิ้งหมดเลยนะเราเนี่ย รางหมดแล้วเหรอ
แล้ว โอ้หวาน โอเคตัวนี้ชำแหละล้างครับล้างตะกี้เกิดเหตุคือ ผมตัดแล้ว มันติดกิ่งไม้ได้ยังไงเนี่ยมันมือมันอันนี้รับไม่ทันมันร่วง เรียบร้อยเลยขาดเลย
เละหรือเปล่า
นิดหน่อยครับ
อันนี้ต้องเอาไปรีบย่างนะเละ เละเราก็กินเล่นซะ
เกสรอร่อยนะลองกินดูอ่ะขอย่างหน่อย
เอาไม่ขมไหม
เพื่อผมหน่อยบอระเพ็ดไง
คืออะไรบริเพชร
ก็เพื่อบอระเพ็ดมันมีข้างบนอ่ะ
เอาเหรอ
กูตัดมาเลยนี่ โอ้ผมบอระเพ็ดนู่น
เอ้าทำไมตัวมันขมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะผมเลยเหรอ
ขม เดี๋ยวลองเกสรนะ
มั่มนะ
ไม่ขม
เกสรกินได้นะคุณ
ขมไหม
อร่อยด้วย
แต่ลองกินตัวว่าจะตัวจะขมไหม
ยาชั้นดีเลย โอ้น้ำไม่มี
อันนี้เอาไปทำอะไรไหม
ไหน
ที่พึ่งว่าใครจะเอา
ป้าแม่ยางทำเป็นป่ะ นี่บ่เป็นเงิน ดูนี่อ่ะ
อะไร
ตัวผึ้งตะกี้นี่สองตัว มึงกินไม่ได้ยังไงมึงเห็นบ่ โอ้มันดีกูเห็นนี่ทันมึงเอ้ยปากมันเกือบปวม ขมไหม
ขม
เอ้าทำไมขมอ่ะ ว่าไป
อ๋อลองดู มันก็ตัวกินได้แล้ว
ขมเฉยทุกคนมันติดบอระเพ็ดครับ
ไม่ขม
<laughs> ขมเฉย ยัง ดื้อดื้อบาดผม ผมหวานไม่ลงผมไม่ยากไหม เอ้า
แต่ตัวอ่อนทำไมมันขมเลย
โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยฮะเอ้ยยังไม่ได้ชงหัวน้ำเลยมุม หัวน้ำครับ2 โล 3 โลได้ครับ
เอา3 โล
สวยครับสวยไป
3 โล 4 โล
กลับบ้านก่อนดึกแล้วครับโดนเมียด่าแน่นอน อย่าปีนนี่ด่าแน่นอนเลย โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ โอ้วันนี้สุดจริงๆเหนื่อยแต่คุ้มครับไป